อย่าดูพื้นฐานมันมาก บ่ลำบาก ทำน้อยได้หลาย
อันนี้ยังขึ้นง่ายหน่อย ลงไปเล่นน้ำด้วย ก็ได้มาถึงสะพานส้มแล้วนะครับผมนี่ เดี๋ยวจะให้ดูวิวบรรยากาศสะพานส้มสวยๆกันนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่เลย เป็น สะพาน เป็นสะพานข้ามแม่น้ำซองนะครับ ที่วังเวียงเนี่ยครับ ที่สปปลาว บรรยากาศรอบๆนะ แล้วก็มีนั่นนะฮะภูเขา แล้วก็จะมีถ้ำนะครับถ้ำที่ใกล้ ที่ผมกำลังจะเดินไปนั่นคือเขาเรียกว่าถ่ำจังนะครับพอข้ามสะพานนี้ไปแล้วก็จะเป็นถ้ำนะครับเดี๋ยวเราก็ไปเดินดู บรรยากาศรอบๆกันนะครับ บรรยากาศครับ แต่ตอนนี้แดด ต้องทานสักหน่อย รู้สึกหิว ตั้งแต่เช้า เดี๋ยวจะไม่มีแรงขึ้นนะครับเพราะว่าไปถ่ำจังนี่มันต้องขึ้นบันไดอีก อ่า จำไม่ได้ว่ามันกี่ชั้นอะเคยเห็นเขาพูดอยู่เคยเห็นคนที่มาเที่ยวเขาบอกอยู่ นี่ฮะเดี๋ยวไปแวะ หาอะไร ทานกันนิดนึงเนาะเพราะว่าเนี่ยเราก็ใกล้จะถึงแล้ว อ่าเดี๋ยวเรา นั่งริมๆ แม่น้ำเลยแล้วกัน วิวสวย ส่วนถ่ำจังอยู่ข้างหลังอันนู้นสะพานส้ม นู้นแต่เราหาอะไรนั่งทานต่อเนาะ ก็จะลองสั่ง ก๋วยเตี๋ยวนะครับทางบ้านเราก็เรียกก๋วยเตี๋ยว แต่ทางที่นี่เขาก็เรียกเฝอเนาะอ่า เมื่อกี้ลองสั่งเฝอไปดูนะครับเดี๋ยวเรามาลองทานเฝอ ที่ลาวกันนะครับว่ามัน แตกต่างจากบ้านเราไหมเนาะโอเคตอนนี้สั่งไปแล้วครับเดี๋ยวรอมาแป๊บนึง โอเคมาแล้วครับเฝอนี่ นี่ครับ เฝอ ชามใหญ่มาก นี่นะครับ ชามยังใหญ่เลยนะครับเป็นเฝอเนื้อนะครับสั่งเฝอเนื้อไปนะครับ เดี๋ยวมาลองทาน ก๋วยเตี๋ยว นะครับหรือว่าเฝอ กันดูนะครับผม อันนี้ก็อาจจะเป็นเครื่องปรุง ชามใหญ่มากครับ จะทานหมดหรือเปล่าเนี่ย ขอบใจ ครับเจ้าของร้านใจดีครับก็เอาน้ำมาให้ด้วยแก้วนึง โอเคฮะเดี๋ยวลองทานเฝอลาวกันดูเนาะ รับประทานเฝอเสร็จแล้วเดี๋ยวเรา จะไปเดินดูบรรยากาศในถ้ำกันนะครับ ตอนนี้เติมพลังแล้ว โอ้น้ำใสมากครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู นี่ฮะ น้ำใสมากครับ น่าจะเป็นน้ำตกที่มันไหลออกมาจากถ้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับ นี่ มี ฝรั่งลงไปเล่นน้ำด้วย นี่โอ้โหน้ำใสมากครับ นี่ฮะ ลงเล่นได้เลยนะครับตรงนั้นนะฮะ นี่ครับมันไหลออกมาจากถ้ำตรงนู้นอ่ะ นั่นแหละ <coughs> เออสวยครับสวย น้ำไหลมา น้ำเย็น อันนี้อยู่ข้างๆข้างๆถ้ำ ถ้ำจัง นี่นะฮะ อ่า ผู้ใหญ่หนึ่งหมื่นกีบ คนเดียว หมื่นห้า คน คนเดียวหมื่นห้าพันกีบนะครับ <coughs> โอเค เราได้ตั๋วมาแล้วเนาะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดู
เราจะขึ้นแล่นเอาโทรศัพท์มาแล้วไว้ เราจะขึ้นแล้วน้ำก้นไป
ขึ้นไปดู <coughs> ดูนะครับ ขึ้นบันไดสูงไปอีก โอเค จะถึงแล้วครับผม อีกนิดนึงนะฮะ อีกนิดเดียว ถึงแล้วครับ ถ่ำจังครับ นี่ฮะ ป้ายถ่ำจัง ไปครับ เข้าไปดูข้างในถ้ำกัน ห้ามสูบบุหรี่ในถ้ำ โอ้ อากาศข้างในเย็น ไปเดินดูข้างในถ้ำกัน อืม ก็ค่อนข้างที่จะมืดหน่อยอะ ไปตรงนี้แล้วก็ทางแยกไปนี่ อันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไร อ๋อ มันสามารถทะลุกันได้นะ เนี่ยบรรยากาศภายในถ้ำครับ อากาศมันเย็นดีครับนี่เก็บภาพบรรยากาศภายในถ้ำนะครับ นี่ฮะ มีทางทะลุไปอีก โอ้เจอทางออกครับ นี่ฮะ โอ้สิครับ เป็นจุดชมวิวเลยครับผม อ่า โน่นฮะ วิวข้างหลัง ครับตอนนี้เราอยู่ข้างล่างแล้วนะครับ เมื่อกี้มี ชาวต่างชาติ ลงไปเล่นน้ำนะครับตอนนี้ไม่รู้ว่ามี อยู่อีกหรือเปล่า แต่น้ำมันใสน่าเล่นมาก ครับ คิดว่าน้ำคงจะเย็นนะครับยังมีคน เล่นน้ำอยู่ นะครับ ก็เป็นที่ พักผ่อน ซึ่งมันก็ ตรงนู้นมันก็ไปได้นะครับนู่นน่ะ นู่นนะฮะ โอ้โหน้ำใสมาก นี่ครับ มองเห็นพื้นข้างล่างเลยนู่นนะครับ นะฮะ ลึกนะครับเนี่ยท่วมหัวแน่นอนนะครับลงไปนี่จมหัวแน่นอนครับแต่มันน้ำมันใสมากอ่ะ เนี่ย ตรงนู้นมีอันนี้สวย นะครับตรงนู้น เนี่ยมันน่าลงเล่นอ่ะ ตรงนู้นมีบันไดด้วยนะครับ ไม่ทราบว่า บันไดไปไหนหรือเปล่าไม่แน่ใจ สงสัยชาวต่างชาติจะมาเล่นน้ำตรงนี้ แต่มันสวยอะครับไอ้ตรงนี้มันตื้น นี่มันมี มันมีบันได ขึ้นไปอีกนี่ครับ มีบันไดขึ้นไปสองทาง ครับนะ เดี๋ยวกำลังจะหาทางไป น้ำตก ตาดแก่งยุ้ยนะครับซึ่งใน Google เราพิมพ์หาแล้วเนี่ยมันไม่ขึ้นมันไม่เจอ เดี๋ยวสงสัยต้องถาม สบายดี คนลาวบ่
โดย
ไอ้น้ำตกตาดแก่งยุ้ยไปทางไหน
ไป ไปทางโน้นบ้านโพน
บ้านโพน
บ้านโพน อ่าจากนี้
คือ คือออกออกออกจากตรงนี้ไปแล้วไปทางไหนไป
ไปทางนี้
ไปสาย
ไปซ้ายไปซ้ายใช่ไหม
โดย โดย
เราออกจากตรงนี้ไปปุ๊บเนี่ยไปพอไปถึงทางเข้าตรงนู้นคือให้เราเลี้ยวซ้ายไปใช่ไหม
เลี้ยวซ้ายไป
โอเคไปไปไกลบ่
บ่ไกล
บ่ไกล
ประมาณ ประมาณจักกิโลวะ
บอกบอกไก่มันบอกเดี๋ยว
บ่ไกล
อันนี้รบกวนเนี่ยพอดีไปอันนี้มา ช่วยอ่านให้ฟังหน่อยได้บอก อ่ะอ่านบอกอ่านบอกเดี๋ยวรบกวนให้
ใบที่เจ็ด
อ่าให้น้องเขาอ่านให้ฟังนะครับว่ายังไง
ใบที่เจ็ด ถึกแน่มีระยะ ใบที่เจ็ด ถึกแน่มีระยาด ไปพระลาด เงียบเมืองสวรรค์ อัศจรรย์บุญถาดมีมาก บ่ลำบาก ทำน้อยได้หลาย การซื้อขายดีหลายปีนี้ ถามลูกนี้ว่านานสิเห็น ถามข้อเข็มศัตรูบ่ไกล ท่านผู้ใหญ่ช่วยอุปกรรม ถามเงินคำ มันหาจึงได้
ดีปะสรุป
ดี
เออดีจะได้เอากลับ จะได้เอากลับประเทศไทย
ดี
ถ้าบดีจะได้เอาไว้ <laughs> โอเคขอบใจ
ดี ถามเงินคำมันหาจึงได้
จ้ะ มามาจากไทยจ้ะ
อ๋อ
มาผู้เดียว ก็เลยบ่รู้เรื่องนะ โอเคเนาะขอบใจหลาย โอเคฮะเรา ได้ให้น้องเขา อ่านให้ฟังแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปแปลเอาเนาะ ก็คือสรุป เป็นใบ ซี เอ็ม ซี ที่ดีนะครับก็เดี๋ยวเราเอากลับบ้านเราเนาะ เดี๋ยวออกไปนี่ก็น้องเขาบอกให้เลี้ยวซ้ายนะครับ ไปน้ำตกอ่า ตาดแก่งยุ้ย มันไปทางไหน มีขนมครก มีผลไม้ แม่น้ำซองยังยังไหลแรงอยู่มากนะครับตรงนี้ แต่เหมือนน้ำมันลดเพราะเมื่อเช้า ตอนที่มาเนี่ยรู้สึกมันน้ำมันจะขึ้นแต่ตอนนี้มันรู้สึกมันเหมือนจะลดแต่น้ำมันยังไหลแรงอยู่ ดูวิว นะจะสังเกต นะฮะน้ำมันเหมือนมันน้ำมันสองสี นะฮะตรงนี้จะเป็นสีฟ้าตรงนั้นจะเป็นสี สีส้มนะครับมันเหมือนกับเป็น คล้ายๆแม่น้ำสองสีซึ่งตรงนั้นมันจะไหลออกมาจากตรงนู้น นะครับ เหมือนเหมือนที่ผมอยู่ตรงบนถ้ำ บนถ้ำจังตรงนู้นบนถ้ำจังบนนู้นนะครับที่เรามองลงมามันจะเป็นสองสี อันนี้ก็คล้ายๆเหมือนเหมือนกันนะครับนี่ นะตรงนู้นอาจจะใสแต่แต่เนี้ยคือน้ำมันไหลแรงแล้วมันจะขุ่นไม่ค่อยใส นะครับ สบายดี
สบายดี
สบายดี <laughs> โอเค แล้วเราได้เวลาเดินทาง ไปกันต่อแล้วครับผม เสร็จสิ้นภารกิจ สะพานส้มและ ถ่ำจังครับ